ชีวิตเมียฝรั่งนางฟ้าตกสวรรค์นะมีทุกสิ่งทุกอย่างพอผัว สิ้นชีวิตไปรับกระดาษสองใบเนาะใบหนึ่งหนี้หนี้หนี้ ใบที่สอง รับใช้หนี้เมียทะเบียนสมรสพี่น้องขานี่คือจุดปัจจัยสำคัญนะขายทุกสิ่งทุกอย่างขายแบรนด์เนมขายทุกอย่างแม้กระทั่งไปขายคอนโดทางเมืองไทยมาใช้หนี้ข่าวนี้ใหม่สด เนาะก็ยังไม่พอใช้หนี้นะหันหาพี่หาน้องโอ้ย นี่คือความเป็นจริง ในคำว่าชีวิตเมียฝรั่งอะมาฟังกันเนาะ มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ส่วนมากแทบทุกคนนะฮะ มาฟังนะคะเมียฝรั่งประสบการณ์นางฟ้าตกสวรรค์
แต่งงานใหญ่โตสินสอดเป็นล้านจดทะเบียนสมรสย้ายไปอยู่กับผัวที่เมืองนอก
สินสอดเป็นล้าน มาอยู่กับผัวที่เมืองนอก
วันสำคัญนี่ผูกเปเป็นล้านล้านอยากได้อะไรไปเลือกเอาเลย ซื้อของแบรนด์เนมอ่ะจนได้เป็น member
โอ้ยขนลุกพี่น้องคะ
วันหนึ่ง ผัวเกิดตุย กระทันหัน จัดงานศพแล้ว ทนายมาพร้อมกับกระดาษสองใบผัวไม่มีลูกนะ
กระดาษสองใบ
ใบหนึ่งทรัพย์สินของผัวทั้งหมดมีนี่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 ตกเป็นของคุณทั้งหมด
หนี้สิน
อีกใบหนึ่งหนี้สิน
หนี้สินที่ต้องรับ
เป็นของคุณทั้งหมดคือกัน เมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เมียทะเบียนสมรส
นางก็ขายกิจการทั้งหมดบ้านรถ เรือ ไม่พอใช้หนี้ ขนของแบรนด์เนมขนของที่ผัวเปย์ออกมาขายไม่พอใช้หนี้
ไม่พอใช้หนี้
กลับไปไทยขายคอนโด มา จังพอใช้หนี้แล้วก็เหลือเงินนิดหน่อยตอนนี้คือกลับไปอยู่ไทยไม่ได้ไม่มีที่อยู่ ทุกวันนี้นางก็ทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่ที่เมืองนอกนี่ สูงสุดคืนสู่สามัญ มันมีจริง รวยได้ก็จนได้จนได้ก็รวยได้อย่าประมาทในการใช้ชีวิต เก็บได้ให้เก็บเก็บให้พอที่จะใช้ในชีวิต ที่เหลืออยู่ แล้วคุณอยากเลิกทำงานก็เลิกเลยไม่จำเป็นต้องรอเกษียณหกสิบกว่า ออสเตรเลียหกสิบเจ็ดมั้งกูตายแล้วมั้งไม่ได้ใช้หรอกเงินเกษียณนะ ปวดหัว มากอดมาโอ้ยหอม ขึ้นหอดแหงขึ้นหอดหลายจำได้บ่ที่ว่าเรารักกันแค่ไหน
สมัยมีเงินสมัยมีเงิน ตอนกลับไปเมืองไทย
จำไม่ได้ สุดท้ายแล้วคุยไปคุยมาจบด้วยการยืมเงิน ให้ยืมครั้งแรกก็ว่าดีครั้งที่สองก็ว่าดีครั้งที่สามพอกูทวงเท่านั้นล่ะ ไม่ดีทันทีเลย สำนี้กระทวงแค่นี้ก็ยังทวง รวยแล้วลืมบุญคุณโอ้ยปวดหัว จะเสียญาติพี่น้องเสียเพื่อนอย่างเดียวหรือจะเสียญาติพี่น้องเสียเพื่อนแล้วก็เสียเงินในกระเป๋าตัวเองด้วย
เสียเงินทองของตัวเองด้วย
สุดท้ายก็เสียเขาไปอยู่ดี ไม่ต้องกลัวที่จะปฏิเสธ ตัดทิ้งเลยคนพวกนี้อย่าไปยุ่ง
เจ็บปวดจริงๆ และมันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตเมียฝรั่งนะคะ พี่น้องคะอืมมีเงินมีทองทำงานให้รู้เก็บรู้กำคำว่าพี่ว่าน้องรักได้แต่รักให้พอดีนะรู้แบ่งปันนะคะให้จนเกินตัววันสุดท้ายอืมเรา อ่าตกต่ำเนาะชีวิตคนเราก็อย่างที่ว่ามีขึ้นมีลงเนาะประสบการณ์นี้เขาฝากมาบอกเลยว่า อ่ายามขึ้นอย่าเหลิงนะยามลงอย่าท้อเนาะอืมมีสติเก็บไว้ support ตัวเอง ตอนเรารวยตอนเรามีเงินช่วยเหลือใครได้ทางนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอ่ยกลับ อย่าหวังที่จะได้ความช่วยเหลือกลับมาสุดท้ายต้องสู้ชีวิตในต่างแดนเป็นคนธรรมดานะคะตั้ง จากจุดเริ่มต้นได้ผัวเศรษฐีอืมอันนี้ก็คำว่าเศรษฐีเนาะของสามีตอนเขาทำงานหาเงินได้บริษัทใหญ่อย่าลืมว่าบริษัทของสามีเนี่ยมันหมุนเวียนด้วยคำว่าเงินในธนาคารก็เป็นเงินหนี้เงินหมุนเมียไม่ได้รู้ ไม่ได้รับผิดชอบอืมรู้เพียงแค่ส่วนที่เขาให้ได้เนาะได้ของขวัญราคาเป็นแพงๆเนาะได้แบรนด์เนมมาไว้นะฮะพอถึงสามีตุยขึ้นมา ไม่เหลืออะไรพี่น้อง นี่ก็คือข่าวเนาะจากประเทศออสเตรเลีย นะเจ้าของเป็นคนขึ้นมาสัมภาษณ์เองทุกวันนี้รับจ้างหากินอยู่ต่างแดนเพราะว่าไปเมืองไทยก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีเงิน อ่าพี่น้องที่เคยช่วยเหลือมาเขาก็ไม่ได้คิดที่จะถอยหลังมาดูแลอืมแถมนะฮะตำหนิติว่าอีกต่างหาก หลายคนต้องตัดสินใจ หนีมาอยู่คนเดียวในต่างแดนก็เพราะเหตุผลนี้ เหตุผลที่ยามเรารวยยามเรามีนะมีเงินพี่น้องก็รักอืมครอบครัวก็เดินหน้าใส่นะฮะเออให้เขาได้เขาก็ยิ้มบานเนาะเดินเข้ากอดแต่วันไหนให้เขาไม่ได้เราก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งชีวิตเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะที่ หมดสามีไป แล้ว ชีวิตแย่สุดนะคะ หลายคนคิดว่าฝรั่งตุยยิ่งผัวรวยๆเนาะอย่างเงี้ยฟังชีวิตเขาเลิศมากเลยนางฟ้าตกสวรรค์ผัวรวยๆใครจะคิดว่า ตุยแล้วจะมีแต่หนี้หนี้หนี้ ชนิดว่าขายทุกอย่างใช้หนี้ก็ยังไม่เหลือ อืม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกขณะชีวิต ขณะเวลาของเราให้ใช้สติเงินเล็กน้อยก็ต้องรู้จักเก็บ เก็บนะฮะยิ่งมีสามีที่ร่ำรวยเปิดใจพูดคุยกันให้เคลียร์นะ คุยกันให้เคลียร์นะฮะอย่าหวังที่จะกอบโกยเขาเพื่อที่จะไปผลักดัน ทางอื่นจนลืมว่าแรงเขาไม่มี เห็นเขาเอาใจอย่างดีอยู่สบายเที่ยวก็ได้แต่ผัวทำงานใช้เงินหมุนธนาคารเป็นหนี้ไม่รู้ตัวอืมเนาะ อืมเห็นข่าวนี้แล้วก็สงสารอยู่เด้แต่ก็ว่าเลยเนาะอย่างน้อยชีวิตก็ได้เลิศได้หรู อืมอย่างน้อยชีวิตก็เลิศอืมกว่าใครนะฮะมาวันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าต้องทำใจยอมรับรักษาชีวิตตัวเองที่เหลือนะคะแล้วก็หาเงิน กินใช้เฉพาะตัวเองต่อไปเนาะ ข่าวข่าวในออนไลน์นะมีให้เราได้เห็นมีให้เราได้เปิดโลกกว้างอืมได้รู้ความเป็นจริงในต่างแดน นะฝรั่งใช่ว่าจะรวยกันทุกคนและคนรวยใช่ว่าเขาจะไม่มีหนี้สินนะและหนี้สินนั้น ถ้าเราแต่งงานกับเขาจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้อง นะอ่าเมีย ก็ใช่ว่าจะรับแต่สมบัติอย่าลืมสมบัติถ้ามีพร้อมได้รับเนาะอืม อ่าหนี้ ก็พร้อมได้รับเช่นกัน คิดดูนะฝรั่งคนนี้ไม่มีลูกอืม เนาะถ้ามีสมบัติพี่น้องมีส่วนอืมแต่พัดว่ามีแต่หนี้ พี่น้องบ่เข้าไกลเด้ มาหาเมียเบิดพี่น้องเอ้ยกฎหมายเมืองนอกข้อนี้ก็น่าจะมีติงอยู่เด้เออแมนนะฝรั่งไม่มีพี่น้อง พูดผิดฝรั่งไม่มีลูกนะแต่งงานกับเราเอ่อพอสาฝรั่งตุยเนาะ เอ่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นของพี่น้องแต่ผัดว่านี่ต้องไปปรึกษาคนชัยเด้เนี่ยไปผัดว่าอืมบ่มีลูกก็จริงนะฮะเออบ่มีสมบัติมีหนี้แบบนี้ทำไมพี่น้องบ่มาแชร์นำจากยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วะวะที่ <laughs> อันนี้ข้อสงสัยยายดูโอ้อีหลี นะ ข้อเนี้ยเราเคยได้ยินเสมอ เฮ้ยอะ มีข้อคำถามไปหาคุณชัยอีกละยายจากก็ได้ ไปไปค่ะใครได้เห็นข่าวนี้หรือยังข่าวนี้ไอข่าวใหญ่นะออกเดลินิว เมื่อสิบสามชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ